เรื่องซิมงั้นผมขอตอบเรื่อง 5RV แล้วกันนะครับ 5RV นะครับ 5RV ส่วนตัวของเรานะครับ ข้อนี้นะครับที่เราจะทำ 5RV ส่วนตัวของเราเนี่ยเพื่อจะรับโบนัสข้อที่ 3 หรือเรียกว่าโบนัสการทำธุรกรรม หรือพูดง่ายๆคือโบนัสการใช้บริการในแอป ITS นะครับ โบนัสข้อที่ 3 ง่ายๆฮะโบนัสข้อที่ 3 คือ เรานะฮะ จะได้โบนัสนี้นะครับเราจะต้องแนะนำคนของเราก่อนเป็นชั้นลูกก่อนเพื่อให้ชั้นลูกไปแตกหลานหลานไปแตกโหลนโหลนไปแตกล่ำหรืออะไรนั่นนะครับ8ชั้นนะฮะ8ชั้นของเราเริ่มจากที่เราแนะนำเองนะครับไปใช้บริการอะไรก็ตามในระบบ ITS นะครับไม่ว่าจะเป็นการเติมเงินมือถือให้กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นการซื้อกินซื้อใช้ในระบบ Shop and Pay นะครับเอา2ข้อนี้ก่อนเอาง่ายๆจะได้ไม่งงนะครับ เราจะได้คะแนนจากองค์กรของเรานะครับรวมมาเท่าไหร่ไม่รู้ครับเราจะได้ 10% จากคะแนนแต่มีเงื่อนไขว่าต่อเดือนนะครับเราเข้าไปดูสถานะคะแนนได้แล้วเขาจะบอกเลยว่าเราจะต้องมีรักษาสถานะคะแนน 5 RV ต่อเดือนนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อรับโบนัสจากการที่ทีมของเราที่เราแนะนำชั้นลูกชั้นหลานชั้นโหลชั้นเหลนชั้นล่ำชั้นรวยชั้นลือนะฮะและโลดเนี่ย ไปใช้บริการในระบบ ITS ดังนั้นนะครับ 5RV ที่เราจะรักษาให้กับตัวเราเองนะครับวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับมี2วิธี ที่หนึ่งคือ ง่ายนะครับเราเติมเงินนะครับเอาโทรศัพท์ของเราเนี่ยนะครับที่มีเบอร์ของเราเนี่ย ไปเติมเงินนะครับไปเติมเงิน ให้กับใครก็ได้ครับเติมเงินมือถือให้กับใครก็ได้ครับของค่าย AIS dtac แล้วก็ TrueMove นะครับ ต่อเดือนนะครับ200 บาทครับ โดยที่เติมเงินโบนัสนี้นะครับต้องเป็นการเติมเงินผ่านรหัสสมาชิกของเรานะฮะอย่างเช่นผมเนี่ย ผมใช้รหัสสมาชิกของผมที่มีโบนัสเนี่ยไปเติมเงินกับคุณ A 100ไปเติมให้คุณ B 100หรือจะเติมให้คุณ A 200 บาทเลยก็ได้เราจะได้ 5 RV ทันทีครับเพราะว่าการเติมเงินมือถือให้กับลูกค้า100 บาทเราจะได้ 2.5 RV ถ้าเราเติม200 บาทต่อเดือนเราจะได้ 5 RV ทันทีของผมจะไม่มีทางพลาดเลยเพราะว่าผมก็ยังไงก็ต้องเติมเงินนะครับพอดีคุณแม่ของผมเนี่ยใช้ การเติมเงินอยู่แล้วจากค่ายหนึ่งผมก็แค่เติมเงินให้แม่เดือนละ200เท่ากับว่าผมก็จะรักษา RV โดยตรงแล้วหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือ เรานะครับเราเข้าไปดูดีครับว่าใน Shop and Pay นะครับมีร้านไหนที่ใกล้บ้านเรานะครับเป็นร้านที่เราไปประจำอยู่และอยู่ในระบบนี้อย่างผมมีร้านหนึ่งร้านฟินนะครับเขาเป็นร้านอาหารอยู่ในใหญ่ผมก็แค่1เดือนเนี่ยผมก็ไปกินอาหารร้านเขานะครับแล้วก็จ่ายเงินด้วยโบนัสนะครับแล้วคุณจะว่าจ่ายที่โบนัสปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาเลยว่า TP โบนัสที่ไปจ่ายในการกินอาหารร้านเขาเนี่ยได้กี่ RV ส่วนใหญ่มันจะเกิน 5 RV อยู่แล้วมันก็เท่ากับเป็นการรักษา 5 RV โดยตรงเลยนะครับสรุปก็คือ เงิน5ยอด 5RV เกิดจากที่เราใช้ TP โบนัสนะครับ ในรหัสของเราไปใช้บริการใน ITS ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินมือถือ 200 บาท หรือไปใช้บริการซื้อสินค้า หรือไปกินข้าวในระบบ ITS นะครับใน Shop and Pay นะครับมีคะแนนคือ 5RV เมื่อไหร่เท่ากับคุณได้รับ3รอบเลยนะครับขอบคุณมากครับ ส่วนเรื่องซิม VIP ว่าถ้าอยู่เมืองนอกจะใช้ได้ยังไงนะครับ อันนี้ต้องสอบถามโค้ชที่มีประสบการณ์ตรงนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณอาจารย์โดมนะคะขอบคุณคุณบุญนะคะที่ถามคำถามมีโค้ชท่านใดนะคะที่จะให้ความกระจ่างในเรื่องของซิมโปร VIP ของเราคะแต่ก่อนที่จะตอบคำถามต่อไปนะคะคุณมงคลนะคะคุณมงคลนิกรพลนะคะท่านเปิดไมค์แล้วก็ ส่งเสียงก็มีเสียงดังแทรกเข้ามานะคะ โอเคค่ะโอเคค่ะเงียบไปแล้วเอาละค่ะในเรื่องของโปร VIP นะคะของเรานะคะ ถ้าต่างประเทศต้องใช้เนี่ยต้องทำยังไงมีโค้ชผู้นำท่านไหนที่จะตอบคำถามตรงนี้ได้ไหมคะขอเชิญค่ะรับไมค์จากออนได้เลยค่ะ
ครับขออนุญาตตอบครับสั้นๆนะครับ ซิมโปร VIP สำหรับเมืองไทยเท่านั้นนะครับต่างประเทศใช้ไม่ได้นะครับ สั้นๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณโค้ชวิเชียรนะคะขอบคุณมากๆนะคะคุณบุญตินคะโปรของเรานะคะใช้ในประเทศไทยเนาะในส่วนของ 5RV ก็สามารถใช้วิธีการเติมเงินหรือว่าซื้อสินค้าใน Shop and Pay นะคะเหมือนที่โค้ชวิเชียรแล้วก็อาจารย์ตอบนะคะทั้งสองข้อเคลียร์นะคะโอเคค่ะคำถามข้อต่อไปนะคะ กับเรานะคะ140ท่านณขณะนี้นะคะกับเวลา 8:20 น.นะคะคำถามข้อต่อไปนะคะเชิญได้เลยค่ะ
ครับขออนุญาตครับผมรัฐภูมิหมวกทองนะครับ สมาชิก จากจังหวัดชัยนาทสอบถามเพิ่มเติมนะเรื่องการใช้ RV ที่อาจารย์โดมบอกว่าเติมเป็นการเติมเงินมือถืออะ เราสามารถเติมเงินมือถือในกระเป๋าที่หนึ่งของที่เรารับรายได้ แล้วมันจะได้ RV ได้เลยใช่ไหมครับโดยที่ไม่ต้องไปโอนเงินเข้ากระเป๋าล่างสุดและไปโอนเงินเข้ามือถือ จะงงคำถามผมไหมครับขอความกระจ่างอีกนิดครับ
เข้าใจค่ะนะคะคุณรัฐภูมิคะอาจารย์ค่ะอาจารย์โดมคะ
นะครับก็ 5RV ตรงนี้นะครับก็คือเราใช้กระเป๋าหนึ่งได้เลยนะครับ ตามความคิดผมนะเพราะว่าผมก็ใช้กระเป๋าหนึ่งในการที่ไปเติมเงินโทรศัพท์ให้กับลูกค้า หรือว่าการที่ผมไปซื้อกินซื้อใช้ในระบบ Shop and Pay นะครับ ผมใช้ในกระเป๋าหนึ่งนะครับนะฮะเพราะว่าอันนี้มันเป็นยอดส่วนตัว 5RV ที่เราต้องมีเพื่อจะรับโบนัส 10% จากการใช้บริการของลูกทีม มันจะต่างกับ 213 บาทในแผนที่ 2 213 บาทเนี่ยเราจะได้ 100 คะแนนกลับมาด้วย เพราะฉะนั้นนะครับการที่เราจ่าย200 213 บาทในแผนที่2เนี่ยเราได้100คะแนน เราจึงจำเป็นที่ต้องวางในรหัสเขาเรียกว่าในรหัสล่างสุดของเราเพื่อให้100คะแนนเนี่ยมันขึ้นมาถึงรหัสบนของเรา โดยที่เราอาจจะวางเป็นฝั่งตั้งก็ได้ฝั่งตกก็ได้ครับมันต่างกันตรงนี้ฮะแต่ว่าไอ้โบนัสข้อที่3เนี่ยมันเป็น 5RV ตรงเนี้ยมันเป็นรักษาสถานะที่เราจะได้รับโบนัส 10% จาก องค์กรของเราในการซื้อกินซื้อใช้นะครับฉะนั้นของผมก็เลยใช้แค่รหัสที่1ครับผมมองว่าอย่างนี้นะฮะเพราะผมก็ไม่เคยใช้รหัสอื่นเลยนะครับประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์โดมคะขอบคุณคุณรัตภูมินะคะ นี่คือนะคะคำถามนะคะแล้วก็คำตอบเนาะที่เรานะคะสงสัยในเรื่องของโปรก็ดีในเรื่องของการ นะคะในเรื่องของระบบก็ดีนะคะ วันนี้มีใครมีความสงสัยในเรื่องของการทำงานอย่างไรให้ประสบความสำเร็จไหมคะพอดีว่าวันนี้ออนเหลือไปเห็นมีโค้ชผู้นำต่างๆ ที่ประสบความสำเร็จมากมายเลยทีเดียวนะคะ เราจะลองถามดูไหมคะว่าท่านทำอย่างไรถึงประสบความสำเร็จ และเราจะทำอย่างไรถึงสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างเร่งด่วนนะคะ มีใครจะถามคำถามนี้ไหมเอ่ยถ้ามีนะคะ ก็ลองเปิดไมค์ขึ้นมาถามดูได้เลยค่ะ
ความจริงคำถามนี้เป็นคำถามที่น่าถามที่สุดนะครับ เพราะทุกคนก็อยาก ไปช่วยคนอยากขึ้นตำแหน่งให้เร็ว คุณน้อยบุญตินขออนุญาตถามคำถามนี้เลยครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ คุณบุญตินนะคะ วันนี้เราทุกคนจริง ๆ ต้องการประสบความสำเร็จกันอย่างยิ่งยวดเลยทีเดียวเนาะเพราะฉะนั้นโค้ชผู้นำคะที่ท่านได้ผ่านความสำเร็จมาแล้วเนาะช่วยแบ่งปันความสำเร็จให้กับเรานะคะ ด้วยการนะคะ บอกเราว่าทำอย่างไรเป็นข้อๆไปเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ท่านไหนก็ได้นะคะ เชิญค่ะ
ครับเดี๋ยวผมเพิ่มเติมเลยครับข้อนี้นะครับจากประสบการณ์ผมนะครับ วันนี้ทุกท่านเข้ามาใหม่นะครับต้องการประสบความสำเร็จนะครับ แบ่งเป็น3หน้าที่ครับ หน้าที่ที่1นะครับคนใหม่เป็นผู้ร่วมธุรกิจใหม่ นะครับ แนะนำนะครับข้อที่1นะครับศึกษาให้มั่นใจตัวเราเองก่อน นะครับว่าเราทำไมต้องทำเพื่อใครทำเพื่ออะไร อันที่2นะครับวิธีการและ นะครับทำ TO Family โดยนะครับญาติเราครอบครัวเราติดตัวเราให้หมดครับ ถ้าท่านเข้าใจแผนตามที่ท่านศึกษาแล้วนะ ครับแล้วท่านนะครับแนะนำคนรอบตัวทั้งหมด20คนมันเป็นคำพูดเบสิกแต่มันเป็นเรื่องจริง นะครับพอท่านนะครับประสบความสำเร็จในขั้นแรกแล้วมี20คน XL นะเอาง่ายๆเลย นะครับ แบ่งเป็นข้อที่2นะครับหน้าที่สมัครและการวางแผนผังองค์กร ให้เป็นหน้าที่ upline แล้วท่านเรียนรู้ไปพร้อมกับ upline และท่านจะเข้าใจ นะครับอันที่3ครับเป็นหน้าที่ของบริษัทครับ ในเรื่องของ ระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาษีในเรื่องของ การผิดกฎหมายเรื่องละเมิดโน่นละเมิดนี่เนี่ยท่านเข้ารู้ท่านเข้าใจก็พอนะครับไม่ต้องรู้ลึกมากก็ได้เพราะข้อมูลมีใน Google หมดแล้วนะครับท่านจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลากับเรื่องที่ท่านไม่ได้ทำข้อ1นะครับขอให้ท่านนะครับทำข้อ1ด้วยการเรียนรู้ให้มากที่สุดและให้เร็วและเรียนรู้ไปพร้อมกับการทำงานนะครับวางผังไปเลยครับ100คนนะครับเขียนชื่อมาแล้วมี 20 XL ภายใน1เดือนนะครับเน้นนะครับเพราะว่าธุรกิจนี้ไม่ได้เป็นการสะสมยอดนะครับ1เดือนนะครับ 100,000 ถือว่านี่คือประสบความสำเร็จขั้นแรกครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากมากเลยนะคะโค้ชวิเชียรถือว่าเป็นปฐมฤกษ์นะคะที่ดีเพราะตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มต้นนะคะในเดือนใหม่พฤษภาคมนะคะซึ่งผู้ที่ต้องการความสำเร็จในการเข้ามาในธุรกิจนี้นะคะก็เอาวิธีการของโค้ชวิเชียรนะคะไปทำได้เลยนั่นก็คือการศึกษาไปพร้อมกับควบคู่กับการทำงานนะคะแล้วก็ถามตัวเองให้เข้าใจว่าเรามาที่นี่นะคะทำเพื่อใครและทำเพื่ออะไรนะคะหลังจากนั้นก็เอาคนที่เรารักเนาะมาติดตัวเราก่อนสำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังมีโอกาสนะคะแล้วก็ วางแผนกับ upline ในการวางผังโครงสร้าง upline จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับเรานะคะแล้วก็ในเรื่องของบริษัทนะคะเรื่องราวต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการถูกต้องตามกฎหมายหรืออะไรต่างๆนะคะที่เป็นเอกสารนะคะท่านประธานนะคะก็จะเป็นคนที่ดูแลในส่วนนี้ให้เราเนาะจงมั่นใจนะคะเอาล่ะนะคะแล้วก็อย่าลืมหา XL นะคะ20 คนนะถ้าเกิดว่าเป็นไซส์อื่นก็จะต้องเพิ่มคนขึ้นประมาณนั้นเนาะก็ภายใน1เดือนท่านก็จะสำเร็จเนาะเอาล่ะนะคะใครมีคำถามอะไรอีกไหมคะเชิญคำถามต่อไปในเวลา 8:27 น.นะคะกับ139ท่านตรงนี้ค่ะเชิญค่ะ
อ้าวถ้าไม่มีใครถามผมถามอีก ครับ คือเราอยากไปช่วยรากหญ้าเนี่ย คนไม่รู้หนังสือเนี่ย เขาใช้โทรศัพท์เป็น เขาไม่รู้หนังสือแต่เขาใช้โทรศัพท์เป็น แต่ทีนี้ เราอยากทราบเทคนิค เคล็ดลับที่จะไปพูดกับเขาหรือว่าวิธีการ ให้เขาขึ้นให้เขาเข้าใจอย่างโดยง่ายเนี่ย จะทำอย่างไรครับขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณนะคะคำถามของคุณบุญตินนะคะวันนี้ท่านบอกว่าในระดับรากหญ้าบางท่านเนาะไม่คือความรู้ไม่เยอะอะไรประมาณนี้นะคะทำอย่างไรถึงจะไปบอกให้เขาเข้าใจนะคะออนเชื่อว่าผู้นำของเราทุกคนนะคะโค้ชต่างๆอาจจะผ่านเรื่องราวแบบนี้มาแล้ววิธีการที่แตกต่างกันออกไปนะคะขอเชิญท่านผู้นำที่น่ารักนะคะช่วยให้คำตอบตรงนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับนะฮะ ผมชอบคำถามนี้จังเลยอะนะฮะ เรื่องของว่าถ้าวันนี้เราจะไปคุยกับใครก็ตามนะครับที่เราอยากให้เขามีอาชีพนะฮะแล้วก็บังเอิญว่าเขาไม่รู้หนังสือนะครับเขาไม่รู้หนังสือนะฮะ เราจะทำยังไงที่เราจะคุยกับเขาเนี่ยให้เขาเห็นว่าธุรกิจเนี่ยสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ให้เขาได้นะครับ คือธุรกิจท็อปธุรกิจเนี่ยมีข้อดีอยู่ข้อหนึ่งที่ผมสังเกตนะครับว่าธุรกิจนี้นะครับ ธุรกิจนี้นะฮะ ใช้การฟัง มากกว่าการอ่าน ใช้การฟังธุรกิจท็อปธุรกิจเนี่ยจะเน้นเรื่องการฟังการรับรู้มากกว่าการที่อ่านอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เป็นข้อจำกัดผมใช้ว่าข้อจำกัดนะครับสำหรับกรณีที่คนนะครับไม่สามารถอ่านหนังสือได้นะครับ ต้องอย่าบอกเขาว่ายังไงเขาต้องฟังให้เยอะฟังให้มาก เราไปคุยกับเขาเรื่องแรกก่อนนะครับเพราะว่าหนึ่งเราเข้าใจนะครับว่าขออนุญาตนะครับผมอาจจะพูดตรงๆนะว่าบางทีเนี่ยเขาไม่รู้หนังสือเนี่ยเขาก็กลัวโดนหลอก เขาก็กลัวโดนหลอกอันนี้เราเข้าใจ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับเราใช้ภาษาพูด เราใช้ภาษาพูดให้ง่ายๆ นะครับให้ง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆ ถ้าเป็นผมผมจะพูดทำนองที่ว่าไม่ต้องทำนองเอาเรื่องจริงเลยถ้าเป็นผมจะคุยว่า ผมเนี่ยนะครับทำบริษัท Top Up Tourist ซึ่งบริษัท Top Up Tourist นะครับเป็นบริษัทที่เราสามารถเนี่ยเอามาสร้างเป็นอาชีพเอามาสร้างรายได้ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ โดยที่ให้เรานะครับ แนะนำ เรื่องแนะนำนะใช้คำว่าแนะนำนะแนะนำให้คนเนี่ยนะครับสนใจที่จะเข้ามาสมัครสมาชิก Top Tourist นะครับถึงตัวของเขาเนี่ยเขาอาจจะไม่ใช้โปร VIP ถึงตัวของเขาเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้เรื่องการเล่นแอปเลยแต่วันนี้เราแค่แนะนำให้คนที่เขาสนใจโปร VIP สนใจในการที่ใช้แอปนี้ไปทำประโยชน์เนี่ยนะครับมาอยู่ใต้องค์กรเราได้เราก็จะได้เงินได้งานได้อาชีพได้เงินไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะคนที่ถ้าไม่รู้หนังสือต้องฟังให้มากหน่อยก็คือว่าขออนุญาตนะครับถ้าเราคุยแล้วว่าธุรกิจนี้ถูกกฎหมายนะครับลองฟังคลิปแบบง่ายๆดูนะครับเราไม่ได้คาดหวังว่าเขาดูปุ๊บเขาจะเข้าใจเลยแต่เราต้องการส่งคลิปไปให้เขาดูเนี่ยเพราะเสียงในคลิปเนี่ยจะบอกทุกอย่าง จะบอกตั้งแต่เรื่องว่าธุรกิจนี้ถูกกฎหมายจะบอกว่าธุรกิจนี้ทำเงินยังไงนะครับส่วนใหญ่ที่เป็น คนรุ่นก่อนเนี่ยที่ไม่เข้าใจหนังสือนะครับเขาจะไม่รู้หรอกครับซ้ายขวาคืออะไรเขาจะไม่รู้หรอกครับว่าไอ้ 20% คืออะไรแต่เวลาเขาฟังนะครับเขาฟังด้วยความตั้งใจเนี่ยเขาจะจับได้2ประเด็นครับประเด็นแรกคือไอ้นี่มันเป็นธุรกิจที่ถูกต้องนะกับ2คือไอ้นี่ทำแล้วได้เงินนะเขาจะจับอยู่2ข้อนี้โดยส่วนใหญ่นะครับจิตวิทยาของคนนะ จะจับ2ข้อนี้ว่าทำแล้วได้เงินแล้วก็ใช้เงินไม่เยอะนะแล้วมันถูกกฎหมายนะแล้วที่เหลือนะครับเขาจะฝากความหวังไว้ที่คนที่เราที่ไปคุยอย่างพวกเรานะครับสมมติผมไปคุยเนี่ยเขาจะถ้าเขาเชื่อใจแล้วเขาจะฝากความหวังว่าไอ้หนู อย่า ยายอยากทำนะป้าอยากทำนะแล้วตรงนี้แนะนำป้าหน่อยสิว่าต้องใช้เงินยังไงบ้างถึงตอนนั้นแหละครับเราก็อธิบายให้เขาฟังนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคนที่เป็นคนรุ่นเก่าแล้วก็ไม่รู้หนังสือนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดในการไปคุยคือเราต้องไปคุยให้เขารู้สึกเปิดใจกับเรานะครับให้เขาเปิดใจกับเรานะครับฉะนั้นนะครับข้อนี้แหละผมถึงบอกว่ามันเป็นข้อที่ค่อนข้างที่พิสูจน์ตัวเราเองก็เรียกว่าทดสอบตัวเราเองได้อย่างดีนะครับใช้ความอดทนนิดนึงใช้ความอดทนนิดนึงแล้วก็คุยนะครับคุยให้เขามีความรู้สึกว่าเขาผ่อนคลายเขาคลายความระแวงนะครับจากนั้นนะครับเวลาเราส่งให้เขาดูจะเชื่อเหอะว่าคงไม่ได้ดูหรอกนะครับยกเว้นนะครับเคสแบบนี้ผมแนะนำว่าต้องเป็นเคสที่เราเจอกันตัวต่อตัวเลย จะได้ผลมากกว่าที่เราจะใช้การโทรศัพท์หรือว่าการออนไลน์ไปนะครับอันนี้นะอันนี้คือความเห็นส่วนตัวผมนะถ้าเรามีโอกาสได้เจอตัวต่อตัวกับเคสแบบนี้นะครับ เราเขาเห็นหน้าเราตามองตาเจอกันปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นครับเกิดความไว้วางใจจากนั้นนะเราก็ค่อยอธิบายเขาฟังนะเปิดคลิปฟังไปกับเขาก็ได้นะครับประมาณนี้เบาๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาจะจับประเด็นของเขาเองนะเมื่อไหร่เกิดความเชื่อใจนะครับถึงตอนนั้นแหละครับเราเนี่ยแหละครับที่จะต้องดูแลเขานะครับในการดูแลเรื่องผล เช็คดูแลเรื่องผลประโยชน์ให้เขาบ้างแล้วก็เขาดูแลผลประโยชน์ให้เขาดูแลเรื่องโบนัสที่เข้าโอนเงินเข้าบัญชีให้เขาส่วนเขาจะทำหน้าที่ให้เราคืออะไรรู้ไหมครับ หาคนก็คือพูดง่ายคือไอ้หนูไปบ้านนี้ไปเดี๋ยวไปกับป้าไอ้ไปบ้านนู้นไปเดี๋ยวพาไปคุยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับที่ผมทำมานะอันนี้คือส่วนตัวผมนะครับดังนั้นนะครับเทคนิคมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมเป็นลักษณะนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์โดมนะคะ ก็ท่านก็บอกว่าให้ฟังมากกว่านั่นเองนะคะ ก็ใครนะคะที่สามารถเพิ่มเติมอะไรยังไงได้อีกก็เชิญได้นะคะ ก็เรานี่นะคะต้องเป็นพี่เลี้ยงเนาะเป็นพี่เลี้ยงก่อนนะคะ แล้วก็ให้เขาฟังเยอะๆ เพราะว่าถ้าเกิดเขาอ่านไม่ออกเนี่ยก็ต้องฟังเยอะๆนั่นเองนะคะ ใครที่จะ ให้ก็เรียกว่าให้แนวคิดหรือว่า ให้วิธีการนะคะ มากกว่านี้อีกมีไหมคะ
สวัสดีครับพงษ์นะครับได้เสริมนิดนึงนะครับได้ยินอาจารย์โดมเมื่อกี้สุดยอดนะครับผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ฟังอาจารย์โดมบ่อยนะครับบ่อยมากๆนะครับแล้วก็อย่างที่ทราบนะครับ2
ค่ะ
ปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมเองเนี่ยนะครับฟังประธานตลอด ไม่ใช่ฟังเฉพาะที่บริษัทนะครับอยู่บ้านก็ฟังนะครับผมเห็นหลายท่านนะครับสมาชิกดูคลิปหรือยังดูอะไรหรือยังอย่างเงี้ยนะครับ ครับชอบว่าฟังแล้วดูแล้วนะครับแต่วันนี้นะครับ เราเรียกว่าเราเรียนรู้แบบออสโมซิสนะครับแบบซึมซับคือวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับที่ไม่ต้องไปเรียนรัดนะครับคนไม่เก่งก็ทำได้นะครับขอให้ทุกคนฟังบ่อยๆนะครับให้ตกผลึกนะครับเราจะรู้เลยตกผลึกแล้วเนี่ย1 2 3 4นับไปถึง100กับภาวะภูริสนะครับถ้าเรานับได้กับภาวะภูริสแสดงว่าเราผ่านนะครับถ้าใครคิดว่ายังไม่มั่นใจในเรื่องแผนการตลาดนะครับยังไม่มั่นใจในการพูดต่อไปส่งต่ออย่างเงี้ยขอให้ทุกท่านฟังนะครับฟังคลิปประธานนะครับอยู่บ้านก็ฟังทุกเช้านะครับผมตื่นมาผมก็ฟังนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ง่ายที่สุดนะครับแบ่งปันตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งนะครับมีคนที่ ผมว่าน่าจะแชร์ได้ดีนะครับพอดีท่านอยู่ในห้องนี้ด้วยนะครับ อาจารย์ชินนะครับกับพี่ศรีพัชชานะครับอยากจะให้รบกวนนะครับเพราะท่านเนี่ยใช้เวลา148วันเท่านั้นเองนะครับในการขึ้นเอเวอรอน นะครับซึ่งรวดเร็วมากๆนะครับเป็นอีกท่านหนึ่งที่รวดเร็วมากๆนะครับไม่รวมของพี่แหม่มหรือว่าหลายๆท่านนะครับก็อยากให้ท่านมาแบ่งปันแล้วกันนะครับ148วันท่านทำยังไงครับเชิญครับ
ขอบคุณโค้ชพงษ์นะคะขอบคุณค่ะเชิญค่ะอาจารย์คะ อาจารย์ชินเจอเลยค่ะ
ครับ ขอโทษครับเพิ่งเมื่อสักครู่นี้ออกไป เพิ่งเข้ามานะครับเป็นหัวข้ออะไรนะครับ
วิธีการทำที่ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วของท่านท่านใช้วิธีการไหนคะ
อ๋อครับครับก็นั่นแหละครับจากการที่เราได้เปิดโอกาสให้กับตัวเองเนาะแล้วก็ ผมโชคดีครับได้มีโอกาสฟังท่านประธานเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับก่อนที่จะไปค้นหาข้อมูลต่างๆนะฮะก็คือได้ฟังท่านประธาน ที่มาบรรยายที่หัวหินเนาะแล้วก็จากนั้นแล้วเนี่ยนะฮะ ผมก็เกิดความประทับใจในระดับหนึ่งละแล้วก็ยังไปค้นหาครับข้อมูลของ Top Up Tourist ในโลกโซเชียลต่างๆนะครับแล้วก็ที่โชคดีกว่านั้นก็คือเรามี upline ครับที่คอยดูแลครับก็คือส่ง คลิป การโปรโมทส่งคลิปของ ท่านประธานอะไรต่างๆนะครับผมก็ดูนะแล้วที่สำคัญครับ เราเมื่อเรามั่นใจนะครับเราก็ชักชวนเพื่อนฝูงเรานะฮะจุดแรกเลยเริ่มต้นที่ว่าทำไมถึงรวดเร็วขนาดนั้นนะครับสืบเนื่องมาจากว่า เราเป็นคนเครือข่ายครับเราก็ทำ หลายๆบริษัทมาก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเพื่อนฝูงที่รักมากมายโดยที่ว่าเราเนี่ยนะครับเวลาเราทำที่ไหนหรือว่าทำอะไรแล้วเนี่ยเราคือผู้นำที่จะต้องทำให้เขานั้นมีรายได้แล้วก็ประสบความสำเร็จ นะผมก็ ที่ผ่านมาก็คือทุ่มเทนะทั้งแรงกายแรงใจนะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อเป้าหมายคือให้สมาชิกที่ติดตามเรามานั้นเนี่ยประสบความสำเร็จให้ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นความไว้เนื้อเชื่อใจของเพื่อนร่วมงานมาก่อนนะครับ จากนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเรามาพบกับ Top Up Tourist เราศึกษา ถี่ถ้วนแล้วพร้อมกับลงมือทำนะครับก็เลยทำให้เรานั้นนะครับไปชักชวนเพื่อนฝูงนะครับยังไม่ทันไปเจอหน้าเจอตาเลยครับแค่ส่งคลิป โปรโมทเล็กๆน้อยๆไปนะครับเขาก็โทรกลับมาว่าทำอะไรเราก็เล่าให้เขาฟัง แล้วส่วนใหญ่ครับในช่วงเริ่มต้นที่ผมบอกว่าทำไมถึงไวเพราะว่าคนเหล่านั้นครับเขาเชื่อใจเราเพราะว่าเขาบอกว่าเอามันดีจริงเหรอเอาดีจริงสิแล้วทำไม แค่ 18,233 บาทเนี่ยนะ ครั้งเดียวค่าลิขสิทธิ์ 16,083 บาทนะครับ ลงทุนครั้งเดียวแล้วไม่ต้องลงอีกเลยนะอะไรเงี้ยก็คือบอกว่าโอ้ยมันมีด้วยเหรอมี เขาเชื่อใจเราครับว่าเราตัดสินใจแล้วเราคงพิจารณาดีแล้วล่ะนะครับก็เลยเพื่อนเพื่อนเก่าๆก็เข้ามาในช่วงแรกๆเนี่ยเยอะมากนะครับนี่ก็คือส่งผลให้เราสามารถที่จะ qualify ตำแหน่ง Ruby นะครับในภายใน10วันแล้วก็ตำแหน่ง Pearl ก็คือ60วันแล้ว Emerald ก็คือ148วันหลายท่านคงจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไม จริงๆแล้ว Emerald เนี่ยมันใช้เวลา6เดือน6เดือนมันคือ180วันทำไมผมใช้แค่148วันนะครับเพราะเป็นความโชคดีของเราอีกเหมือนกันครับเราเข้ามา วันที่20กันยายนครับ ปีที่แล้วนะครับพอสิ้นเดือนกันยายนเราก็ qualify เป็น Ruby เรียบร้อยครับนับเดือนกันยายนคือทำแค่8วัน10วันในเดือนกันยายนนะนับก็ นับเดือนที่1พอเดือนตุลาอีก31ก็บวกไปพอเดือนพฤศจิกาครับวันที่20พฤศจิกาเราก็ qualify ตำแหน่ง Pearl ซึ่งก็คือ60วันนะครับแล้วก็มาวันที่19กุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนะครับก็ขึ้น Emerald อย่างนี้ครับถ้านับรวมเวลาแล้วก็คือ148วันแต่ถ้านับเดือนคือเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกราและกุมภาครับ6เดือนครับอันนี้คือ จุดเริ่มต้นนะครับที่ว่าเรานะครับ เราคือ เขาเรียกว่า คนที่นะครับ ผมโชคดีตรงที่ว่าคนที่ติดตามผมมานั้นเนี่ย เขาเชื่อใจว่าเรารู้จริงนะครับแล้วเราจะนำพาเข้าไปสู่เป้าหมายที่เขาต้องการได้นะครับแล้วที่โชคดีไปกว่านั้นอีกครับใน Top Up Tourist ครับอันนี้ผมบอกจากใจจริงเลยนะครับ ในชีวิตนี้ผมก็อยู่เครือข่ายมาเยอะนะฮะหลายบริษัทนะครับแต่ไม่มีบริษัทไหนเลยครับที่จะอบอุ่นแล้วก็ สมัครสมานสามัคคีนะครับ เท่ากับ Top Up Tourist อีกแล้วครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเรารู้สึกมีความสุขมากๆครับ ที่ได้อยู่กับ Top Up Tourist แล้วก็เรื่องของท่านประธานนะครับผมขอบคุณทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะครับสวดมนต์ผมก็ขอบคุณนะครับแล้วก็อธิษฐานให้สมาชิก Top Up Tourist ทุกคนนะครับ ได้ประสบความสำเร็จนะครับไม่ได้อธิษฐานให้ตัวเองคนเดียวแล้วนะครับ เพราะนั้นนี่คือความโชคดีครับเรื่องที่ว่าเรามาพบกับ Top Up Tourist และเราก็แบ่งปันความโชคดีของเรานั้นให้กับผู้คนได้โดยง่ายเมื่อเราเชื่อมั่นนะครับแล้วเราลงมือทำ ผมพูดเสมอเลยครับว่า เราสามารถประสบความสำเร็จได้ใน Top Up to Reach ครับถ้าหากเรา ต้องการความสำเร็จนะครับต้องถามตัวเองก่อนว่าต้องการความสำเร็จแท้จริงหรือไม่ถ้าต้องการความสำเร็จ Top Up to Reach ออกแบบไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับคุณสำเร็จได้แน่นอนครับวันนี้ก็ขอแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อน